จึงจาจาโฮมวันนี้นะเราจะมารีวิวจาจาโฮมทุกห่อเลยไหมทุกแบบละกันนะ ไม่รู้ว่ามันเหมือนกันหมดไหมนะ เอาละ ซื้อมาแพ็คหนึ่งเลยนะ โอ้โห โอ้โหจ้าเจ้าจ้าเจ้า มีน้องๆขอมานะว่าอยากให้รีวิวจาเจ้า เดี๋ยวเรามารีวิวทุกอันเลยไหมแต่ว่าอันนี้มันเหมือนกันนะ อันที่เหมือนกันก็เลือกมาแค่อันเดียวพอ มีทั้งหมดกี่แบบเนี่ย มีทั้งหมดสามแบบ สีชมพู สีแดง แล้วก็สีขาว บ้านประกอบ อันนี้เป็นเมือง snow นะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้เป็นเมืองเก่า แล้วก็อันนี้เป็นบ้านชาวนา แกะอะไรก่อนดี เรียงเลยแล้วกันนะ เอาสีชมพูก่อน เป็นบ้านประกอบเมืองเก่า ลองดูที่ห่อเป็นแบบนี้นะ เราจะมาลองแกะกันเลย เฮ้ยบ้านเมืองเก่า แต่เดี๋ยวเราค่อยต่อเพราะเราอยากเห็นขนมข้างใน นี่นะเขามีวิธีการต่อตรงนี้ให้ด้วย ว้าว เฮ้ย ขนมน่ากินเป็นขนมข้าวโพดใช่ไหมอย่างนี้นะ อืม ขนมอร่อยนะเนี่ย ไม่ได้มีแต่ของเล่นอย่างเดียวนะ มันรู้สึกเป็นขนมข้าวโพดที่แบบออกแบบสไปซี่นิดนึงนะ แต่ไม่ได้เผ็ดนะ ออกแบบเหมือนมีรสเผ็ดนิดนิดนิดเดียว จะอร่อย มาดูสีขาวก่อนเลย มาดูสีขาวอันต่อไป บ้านเมือง snow นะ เขาบอกเป็นเมือง snow เฮ้ย โอ้ยขนมอันนี้เป็นรสบาร์บีคิวนะ เขาเขียนอยู่เพื่อนๆผมไม่ได้อ่าน เป็นรสบาร์บีคิว อันนี้เป็นเมือง snow เออ ดูเป็น snow จริงๆ ขอดูก่อนว่าขนมเหมือนกันไหม <laughs> ขนมเหมือนกัน นี่นะ เหมือนกัน อืม อร่อยเหมือนกัน และหลังสุดท้ายเป็นบ้านชาวนา มีน้องทุยด้วยอ่ะ <laughs> บ้านชาวนาเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเห็นไหม ขนม เราจะมาแกะขนมกันก่อน เฮ้ย เหมือนกัน โอเค เราได้มาทั้งหมดสามแบบ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลย ไป เพื่อนๆ มีอะไรจะบอก ขี้เกียจต่อเอง เดี๋ยวเอาไปให้น้องสาวช่วยต่อดีกว่า ไป เบลทำอะไร เฮ้ย เจ้าแมว ต่อให้หน่อย ต่อจ้าเจ้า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 ต่อจ้าจ้าโฮม นี่เสร็จแล้วนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นบ้านหิมะใช่ไหมเฮ้ย ลองดูสิ นี่เขาก็จะมีต้นคริสต์มาส มีเด็กอยู่ตรงนี้ด้วยนะ <laughs> นี่หลังคา หลังคาใส่ไว้ไม่ค่อยดีนะ <laughs> ก็จะเป็นบ้านสองชั้น เออ เดี๋ยวมาดูอีกหลังหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านผืนนาเคียงดิน โอ้โห ชื่อแบบลิเกมากเลย <laughs> ก็จะมีบ้านสองหลังนะ แล้วก็จะมีไก่ด้วยนะ แล้วก็มีคนเด็กผู้ชายตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นแม่ไก่นะ เพราะว่ามีลูกเจี๊ยบอยู่ตรงนี้ด้วยนะเพื่อนๆ ก็อันนี้เป็นบ้านผืนนาเคียงดินเป็นแบบนี้ และหลังสุดท้ายที่ต่อไว้ น้องสาวต่อนะ <laughs> โรงนา นี่ โอ้โห มานะ ได้บ้านหนึ่งหลัง ข้างบนเป็นแบบตาโลโก้ไก่นะ แล้วก็มีรถเขาเรียกรถแทรกเตอร์ป่ะ ไม่แน่ใจนะเขาเรียกว่ารถอะไรอ่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีชาวนา มีเป็ด มีไก่ เอ๊ะ มีเป็ด มีห่าน ตัวสีขาวน่าจะเป็นห่านนะ แล้วก็ข้างในนี้ยังมีสัตว์อีกนะ ก็คือมีลูกหมูสองตัว แล้วก็มีแปลงผักอยู่ตรงนี้นะ อ่ะ นี่คือเรื่องราวในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปละ